โอ้
ดีๆสิเขาเรียกเอเรียว
ไม่ครับคนบนหลังนี่ใครอ่ะ
หึ พาเด็กใหม่มาน่ะบนหลังอะไรข้างหลังพอ
นั่นแหละ
ไหนแนะนำตัวดิ
ชื่ออะไรครับคุณผู้หญิง
ชื่อไพมอนฮะ
ชื่ออะไรนะ
ไพ มอน
พายมอน พายที่เป็นของกิน
พายแบบ PAI อ่ะ
ใช่ไหมแล้วมันใช่พายเดียวกับที่ พายสับปะรดอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่นะไม่รู้อ่ะ ไม่
ก็เขาชื่อไพมอนนะจบไหมล่ะจะถามอะไรเยอะ
ไม่มั้ง
อ๋อโอเคโอเคครับขอโทษที
แยะเนี่ยฮะนายนะฮะไพมอนอ่ะไพมอนอ่ะท่องไปสิ
อ๋ออ๋อโทษทีโอเคครับสวัสดีครับไพมอน
สวัสดีฮะ
ไม่น่าแนะนำตัวเองเนี่ยเหรอฮะ
อ๋อผมเอเรียลนะครับ
เอเรื่อง
ใช่แล้ว
จำหน้าไว้นะเจอที่ไหนอย่าไว้ใจเข้าใจเปล่า
อ่า โอเค
ฮะ ผมไว้น่าไว้ใจที่สุดในโรงเรียนแห่งนี้แล้วครับ
<laughs> อย่าไปเชื่อนะไอ้เจ้าเด็กกริฟฟินดอร์คนนี้น่ะมันร้ายใช้ย่อยเลยนะ
ฮะ
กับผู้หญิงเนี่ยทุกคนเลย
ฮะใส่ร้ายกันชัด
ก็ดูดูกันไปแล้วกันนะ
ๆอ๋อมันเป็นการใส่ร้ายกันนะครับนะ
โดยปกติอ่ะมันสร้างมาเพื่อ เข้าชมรมนะแต่ตั้งแต่สร้างมานะก็ยังไม่ได้เปิดใช้งานเลยอ่ะเหมือนโดนโกงงบประมาณก็ไม่รู้อ่ะ ยังไม่เคยใช้สักครั้งเลยอะ
อยากถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายรูปอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้รุ่นน้องกริฟฟินดอร์ลงมาถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ครับรุ่นพี่
<laughs>
เห็นไหมมันต้องจี๊ดมาไผ่อะไรนะ ไผ่โอเคมอนโอเคมอนม่อนเก๊กท่าหน่อย รอม่อนเก๊กท่าก่อนนะไอ้รุ่นน้องกริฟฟินดอร์
อ๋อได้ ได้เลยครับรุ่นพี่
ไล่เวท F5 แล้วไปที่แอนิเมชัน
แม่งกูกลายเป็นคนถ่ายรูปซะแล้ว
เห็นไหม
<coughs> พร้อมกันยังครับ
แล้วนี่มาคนเดียวเหรอ อ๋อ อาจจะเหงานิดหน่อยแต่อยู่กับพี่โซจูน่ะดีสุดละ
ไม่ไปน้องไหนอยเหรอ
เออตอนเนี้ยขาดของใช้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเปย์เงินให้
อ้าพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
อ่าได้เดี๋ยวให้2,000มีแค่นี้แหละเขาไปทำไก่กันอ่ะโซจูไก่กันว่าตอนนี้ไก่คุ้มแล้วนะ
ถ่ายบนถ่ายล่าง
ให้เนาะ
ถ่ายล่างมันจะแปลกๆไปถ่ายบนแล้วกัน
เก็บเงินไปกินข้าวเหอะโอเคน้องน้องอุ๊ย
พร้อมกันยังครับพวกพี่
โอเคน้องพร้อมแล้วแหละ ได้แหละได้ได้
ได้
พร้อมแล้วครับ
ได้
จี๊ดดีนะคนเนี้ยจี๊ดดีนะ
ผม
สุดอยู่ไพมอน พี่ดอถ่ายเร็ว ถ่ายยังพี่ดอ น่าจะโพสต์อยู่น่าจะตั้ง status ก็ยังไม่มีรูป
เราไม่ไว้ใจการถ่ายรูปของไอเด็กนี่เลยนะ
จริงเหรอ
จริงๆแม่บอกแล้ว
เอ้ยนี่ไง
บอกแล้วมันไม่เคยทำอะไร
เจอกันครับรุ่นพี่ เขาทำอะไรกันเราต้องแจมครับเราต้องไปแจม
นี่
อ้าวรุ่นพี่สวัสดีครับโอ้ยรุ่นพี่ทำผมทำไมอ่ะ
ไอเด็กนี่ บอกให้ถ่ายรูปดี
เออบอกเลย
เอ้ามันไ
เต็มที่เลยฮะเต็มที่เลย
สงสาร
ม่ดีตรงไหน
ผมอนุญาต
เต็มที่
ๆโอ้โหเห็นแต่หัว
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
โห
โอ้ยไอเด็กนี่นี่
อย่านะอย่าไปหาอาสาถ่ายรูปให้ใครอีกนะสงสาร
เออ
มันก็ มันก็อาร์ตดีนะเอาตรง
อาร์ตอะไรล่ะฮะ
มันมีการแบบเว้นสเปซข้างบนไว้อ่ะ
เขาไม่ได้โพสต์หน้าไงเขาโพสต์ตัวเขานะ
สเปซ เหมือนแบบคือคนอะเหมือนเป็น prop อะแล้วถ่ายต้องการถ่ายข้างบนอย่างเดียวอะ
เออคืองงเหมือนลูกหลงติดมาในภาพเฉยๆอะ
เออคือแบบ เออคือแบบอยากถ่ายวิวอย่างเงี้ยแต่คนไม่ติดอย่างเงี้ยก็คือแบบเขาไม่ได้ตั้งใจถ่ายเรานี่หว่า
อืม
เออเอเรียลไปฝึกมาใหม่นะ
อืม
อย่าไปอาสาอย่างนี้กับใครอีกนะ
อย่าทำตัวเหมือนอีธานนะ บาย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 โซจูบายบาย
อ่าอ่าอ่า
อืมอีธานต้องไปฝึกถ่ายรูปมาใหม่นะเข้าใจไหม
เองนั่นแหละเอเรียล
อ๋ออ๋อสวัสดีครับ เอาไว้เดี๋ยวรอบหน้าถ่ายให้ที่หลังก็บอกสิจะเอาครึ่งตัวหรือเอาอะไรยังไง
ไปละ โอเค
อืมผมจะได้ถ่ายถูกเนี่ย
ปกติถ่ายรูปเขาต้องบอกด้วยเหรอว่าเอาครึ่งตัวหรือเอาทั้งตัวเอาหน่อย
เฮ้ยทำไมบ้าง
ใช่ไง
จริง
ผมจะได้เลือกถูกไงว่าจะถ่ายให้มันออกมาแนวไหน
แล้วคุณบอกว่าเอาแต่หัวเหรอ
อืม
เขาไม่ได้บอกไงก็เขาไม่ได้บอกผมเลยทำตามจิตวิทยาอืม
เก็บวิทยาด้วยว่ะเออไปถ่ายรูปให้พี่หน่อยดิพี่อยากได้รูปแบบเห็นพี่แบบ
จิตวิทยาใช่
กุมขมับเฉยๆมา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 เข้ามาห้องชมรม
ได้เลย ได้เลย รุ่นพี่ไว้ใจถูกคนแล้ว
พี่จะอธิบาย feel ภาพที่พี่อยากได้นะคือเห็นแค่หัวส่วนบน
เห็นแค่หัวส่วนบน
หัว ไม่เห็นแค่ทั้งหัวที่กำลังเห็นมือกุม
เห็นแค่ทั้งหัว
กุมหัวไว้อยู่
เห็นแค่ทั้งหัวที่มีมือกุม
เข้าใจไหม ใช่คือเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม space สี่เหลี่ยมบริเวณข้อศอกข้างบนข้อศอกนิดหน่อยแล้วก็รอบหัว
บริเวณข้อศอก ข้อบนข้อศอกนิดหน่อย จนถึงระหว่างหัว
โอเคเห็นเอาแค่ช่วงบนพอโอเคปะ
เอาแค่ช่วงบนวอโอเค
ถามจริงนะคิดว่าอธิบายไปมันเข้าใจไหม
<coughs>
ไม่เข้าใจคิดว่าน่าจะได้แค่มือ ยังไม่น่าได้อะไรมากกว่านั้นแล้วจริง
ไม่น่าเกินหัวหรอกผมว่านะ
โอ้โหแบบ
ถ่ายดีมีรางวัล
แป๊บนึงนะ เอาแบบว่าจากล้อจักรยานมันบังไปเสี้ยวหนึ่งผมต้องเอาออกไม่ได้จริงต้องจัด
โอเคโอเคโอเค หุยสุดยอดว่ะ
ล้อจักรยานมันบางส่วนให้ถ่ายยังไงอะฮะผมถามจริงๆนะ
ใช่ครับใช่ครับไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ผมว่าการสื่อสารเราผิดว่ะ
แท็ก เขาเรียกนะแคปชั่นอะแท็กแบบแอดลาสด้วยนะ
แท็กไม่เป็นนะดิ
ก็เขียนแค่อันนั้นน่ะ at อะ
แอด
at แล้วก็แบมแอดลาส
แอดคืออะไรวะ
อยากเห็นภาพอ่ะ
ฮะ เฮ้ยโอ้โหรูปเมื่อกี้อย่างสวยหาย
โอ้โห เตรียมร้องไห้แล้วถ่ายหัวน่าจะได้ขา
อยากเห็นว่ะ
อืม เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้มันกินซ้ายไปนิดนึงต้องออกขวานิดนึง
เร็วๆดิ ชักช้าจริง
ไอเรื่องนี้ใครไปเจอมาเนี่ย
เกี่ยวจากข้างทางมา วันแรกมานะเรียกศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ว่ารุ่นพี่ เรียกว่ารุ่นพี่แล้วกริฟฟินดอร์โดนเรียกไปทำโทษทั้งบ้านเลย
ไอ้เรื่อง
ของจริงตัวเนี้ย
มัน
เรียกใครไม่เรียกเรียกศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์นะ
มันแท็ก มันแท็กยังไงวะ
เรียกว่ารุ่นพี่เฉย
เหมือนตอนซิลิลินกับบ้านไหนวะ ตีดับเบิลดออ่ะ
อืม อ๋อ เออลอยกระทงอะเหรอ
อืม
กับบ้านผมเนี่ยแหละ
วิ บ้านเราตีกันมานานเนาะ
อืม
อุ้ยไม่ใช่บ้านเราแล้วนี่หว่า
ใช่ดีย้ายไปผมจะบอกว่านั้นลอยกระทงที่การตะลุมบอลกันนะผมโดนต่อยคนแรกนะ
ย้ายมา อ่ะฉันน่าจะเปิดอีก
นะ
ใช่ที่เราหักถูกปะ
ที่ใส่โม่งไหมใส่ไหม
โมไม่รู้แต่ว่าฉันผลักฉันไม่ได้ต่อยตอนแรกผลักน่าฉันเนี่ยนี่แน่นอนที่อีเมลของแท็กนะแอดอีเมลอะแล้วก็แบมแอดไลน์
ใช่ผมจำได้เลย ชอบคำนี้ตัวเองว่าโทรศัพท์
BAM_ATLAS
ลอยหลังรุ่นที่แล้วนะ
ไม่ไหวหรอ
มันลงอะไรวะนานเดี๋ยววะ มาถ่ายยังเนี่ย
มันแอดหรือเปล่าแอดหรือเปล่า
ดูยังไม่ถ่ายอ่ะ
นานเหลือเกินดิ นี่เราถ่ายรูปไหม
อ่าจะดีหรอกใช่ไหม
ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ไม่อะไรหรออะไรก็เลย
ผมไม่เกี่ยวนะผมบอกเลย คุณจะลากผมไปจริง
แค่ถ่ายรูปปะ
เออเราจะถ่ายรูปไงเดี๋ยวจะมีคนมาคอมเมนต์ว่าเขาดีทางเดินนะเชื่อไหม แต่ผมไม่ลงนี่
เออแอดได้ลง
โอเคโคตรดีทางเลยนะ
ต้องไปหาเลย
เอาผมไปขี่ไม้กวาดแล้วผลักผมตกไปไหม
<laughs>
ก็ได้ ถ่ายได้ เห็นตั้งแต่
เป็นไง
ศอกบน
ซึ้งเลยดิ
จนถึงมือที่กุมขมับที่หน้าผากกับผมยาวสีทองที่กำลังพาดอยู่ตรงบันไดเป็นรูปที่กรอบสี่เหลี่ยม
หูกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วย
พอถ่ายเสร็จรุ่นพี่เขาบอกให้แท็กด้วยผมคิดว่าเป็นอะไรที่มีความหมายต่อนักถ่ายรูปมืออาชีพอย่างผมมากครับขอบคุณณที่นี้ ทุกท่านด้วย
อ่ะล่าสุดขึ้นจักรยานไม่ได้
ได้เลย
เป็นครั้งแรกที่พี่น้ำตาจะไหลน้องไม่อุ้ยคือมันถ่ายได้แบบว่าตรงกับที่พูดเป๊ะๆเลย
กดไลค์ไงวะ นี่กดไลค์ยัง
มันสื่ออารมณ์แบบว่ากำลังร้องไห้เว้ย แต่แบบไม่มีใครมาสนใจเชียร์น้ำตาไหลเลย
ฮะ ธรรมดาครับเรียนศิลป์มาเนาะ
เออแต่รูปแรกก็ทำพี่ประทับใจเอ้ยมานี่สิน้องแอเรียลมานี่สิ
ว่าครับ
มาใกล้พี่สิ ค่าข้าว
เฮ้ยโอ้ขอบคุณครับ
ค่าข้าวค่าข้าวไป
โอ้โห อดข้าวมาตั้งแต่เปิดเทอมมีพี่เนี่ยแหละ
ค่าข้าวค่าข้าวอีธานแกยังอ่านไม่เสร็จอีกเหรอวะ
มันขึ้นอย่างไงวะจักรยานเนี่ย
ส่งให้อย่างสวยเล่นดีๆนะ
โอเคฮะผมไปแล้วครับผม
อ่ะ ได้ปะ
เออ
เออ บ๊ายบายค่ะแอเรียลเอาพี่อีธานไปด้วยไปอีธาน
เจอกันครับ อ๋อ เดินกลับเองครับ
โหรถ
<laughs>